ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ ฝนตกนะครับฝนตกก็ไม่หนักเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่า ก็พอได้ส่องกบส่องเขียดนะครับ ลองฟังเสียงนะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนนี้คือ เขียด เขียดกำลังร้องอยู่นะครับ <laughs> บรรยากาศ เสียดายนะครับก่อนหน้านี้ผมจับกบได้หลายตัวอยู่นะครับแต่ว่ามันถ่ายทำลำบากนะครับคนเดียวด้วยนะครับ จะถ่ายมั่งหาส่องกบมั่งมันก็ ก็ลำบากเนาะแล้วก็ ฝนมันก็ยังลงปล่อยๆอยู่ก็เลยกลัวว่าเออ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องจะพังก่อนนะครับ ก็เลยทีนี้ฝนหยุดแล้วนะครับฝนหยุดแล้วแล้วก็เลย ก็เลยกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ออกมาจากเถียงนาแล้วก็มาหาส่องอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ เอ่อจับกบได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเหยียบเหยียบเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็เลย ถือโอกาสถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นเป็นกบตัวเมียนะครับ ผมก็ใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ ตะครุบเอานะครับ ตัวเมียนะครับ ก็ตัวใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาต ตั้งกล้องก่อนนะครับ ถ่ายทำคนเดียวลำบากอยู่นะ <laughs> แต่ว่าลำบากก็ทำครับ เพื่อพี่น้องแฟนคลับนะครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว ฝนตกใหม่ๆนะฮะ โอ้ นี่ครับ เป็นกบตัวเมียนะครับ เสียงเขียดร้องระงมเลยครับตอนนี้ ครับผมตอนนี้ก็ เดินหาส่องอีก ทุ่งนาอีกทุ่งหนึ่งนะครับ ที่ได้ยินเสียงกบร้องนะครับ เขียดร้องเยอะมากเลยนะครับ เขียดน้อยครับผม ไหนวะ อ๋อนี่ไงครับอืม โอ้ นี่มัน นี่มันคู่รักกันเลยนี่หว่า ไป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 เข้าโรงแรมไป <laughs> ไม่เอาหรอกตัวเล็ก โอ้ก็ร้องเยอะอยู่นะ ผมขี้เกียจเก็บครับตัวเล็กก็ปล่อยไปนะครับ งานนี้งานแม่บ้านเขาครับ นี่อีกตัวนะครับอีกตัว กำลังร้องเรียก ยั่วตัวเมียมาหานะครับ เป็นเขียดน้อยตัวผู้ครับ ว้าว เป็นอะไรที่หาดูชมได้ยากนะครับ ไหนอ่ะ อืม โอ้ อีกตัวครับอีกตัวครับเดี๋ยวพาไปดูครับ นั่นครับ มันแอบอยู่ในโพรงหญ้านะครับ เอ่อไอตัวนี้มันเป็นเขียดอีกรุ่นหนึ่งนะครับแถวบ้านผมเรียกเขียดหาคำนะครับ เขียดหาคำ และตอนนี้เราก็จะมาคลำหานะครับ จะโดดไหมเอ่ย โดดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะจับเขานะครับ อ๋อนี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้ตกใจแล้วครับ ตกใจแล้วคางไม่พองแล้วนะครับ อ่ะไม่กวนละ ก็ร้องกันเยอะอยู่นะ เมื่อกี้ กบร้องแถวนี้ไม่รู้ไปไหน หาแสงตาก็ไม่เจอ โอ้เขียดน้อยแถวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยเยอะ ท่านผู้ชมบางท่านนะครับอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไม ไม่พูด ภาษาอีสานนะครับ ที่แรกผมก็พูดนะครับ เป็นภาษาประจำถิ่นของผมเองนะครับเป็นภาษาภูไทยนะครับ แต่ทีนี้ก็เลยเกรงว่า เอ่อ บางภาคนะครับ บางจังหวัดเขาอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เลยใช้ภาคกลางดีกว่านะครับ จะได้ฟังรู้เรื่องกัน เข้าใจกัน ง่ายนะครับ ในทุกๆภาคนะครับ ใช้ภาษากลางดีกว่านะครับ แต่ตัวนี้อีกตัวนะครับ เอ่อ ดึกๆมามันก็จะมารวมตัวนะครับ ใกล้ๆแหล่งที่มีน้ำนะครับ เพื่อจะผสมพันธุ์นะครับ เพื่อจะผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ปีหน้าจะได้มีเขียดเยอะๆให้เราจับนะครับ อีสานบ้านเราก็ หาอยู่หากินประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ อยู่ใกล้ๆน้ำนี่นะครับ ตัวหนึ่ง ตัวอ้วนนะครับ ตอนนี้หูดับเลยครับ เขียดเยอะมาก ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมายังที่พักอีกที่หนึ่งนะครับ เป็น เป็นไร่ยางพาราของผมเองนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังก่อไฟนะครับ เพื่อที่จะ คลายหนาวนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ผมโดนฝนฝน ตัวผมเปียกหมดนะครับ ก็เลย รู้สึกหนาวนะครับ ก็อาจจะติดยากหน่อยนะครับ เพราะว่าฟืน มันก็เปียกฝนไปด้วยนะครับ ก็กำลังพยายามเป่าช่วยนะครับ ให้ไฟมันติดง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ทุ่งนาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็ไฟก็เริ่ม ติดแรงแล้วนะครับ เปลวไฟเริ่มโชติช่วงชัชวาลขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ รู้สึกว่า อุ่นขึ้นนะครับ <laughs> อย่างนี้ค่อยน่า นอนหน้าพักหน่อยนะครับ หมายถึงพักใน ในกระต๊อบในสวนยางนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมค่อยกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็คงจะค้างที่นี่นะครับ เพราะตรงนี้ก็ เวลา ถึงหน้ากรีดยางนะครับ ผมก็จะมานอน นอนเฝ้ายางนะครับ เพราะว่าไม่เฝ้าไม่ได้นะครับ มันจะมี พวก หัวขโมยเนี่ยชอบมาขโมยยางไปขายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นขี้ยาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ชอบมา แอบขโมยของของเรานะครับเราต้องเฝ้านะครับ ก็มีผ้ามีอะไรให้ผมนอนอยู่นะครับก็คืนนี้เดี๋ยวผมก็คงจะนอน ค้างที่ ที่นี่นะครับก็เดี๋ยว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับว่าวันนี้ผมจับกบ ได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับเดี๋ยวดูกันครับว่า กบผม พอได้อยู่ไหมวันนี้นะครับ โอ้โห มัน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 จะกระโดดออกนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับเห็นกันไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับพอได้อยู่ได้กินนะครับ ก็จะมีตัวอึ่งอ่างด้วยนะครับเป็นอึ่งเผานะครับ กบนี้เกือบเกือบสิบตัวนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีส่วนนี้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี เอ่อ มีในบ้านอีกนะครับ มีในบ้านนะครับรอบแรกผมก็เข้าไปดูนะครับแม่บ้านผมก็ได้ เก็บเขียดนะครับเก็บเขียด มาก็หลายตัวอยู่นะครับ ก็วันนี้คิดว่ายอดรวมนะครับของผมแล้วก็ของแฟนด้วยนะครับก็น่าจะ อยู่ราวๆ สี่ห้ากิโลนี่แหละครับ ก็พอได้นะครับก็พอได้กินนะครับ ไม่ได้มากมายอะไรนะครับก็พอได้กินอยู่ ครับผมก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าผมอาจจะมีการ ล่าสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับคือบอกตรงก็ ยัง ถ่ายทำไม่ค่อยจะ นั่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเนื้อหาก็ พอจะมีความรู้แล้วก็ เอ่อ เป็นแนวทางที่ดีกับ นักล่านะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักล่า อีสานทุกท่านนะครับบางทีแม้เราจะอยู่ใน เมืองในอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีแบบใกล้ทุ่งอย่างเช่น แถวแถวอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไปหาส่องกบส่องเขียดได้นะครับ เวลา ฝนตกนะครับถ้าเราว่างนะครับ นี่คือหมายถึงเฉพาะว่าคนอีสานนะครับ หรือว่าคนที่เคยหานะครับ จับกบจับเขียดกันกินนะครับ ก็ช่วยแบ่งเบา ค่า อาหารไปนะครับ เราไม่ต้องไปจ่ายตลาดนะครับ ครับผมก็ยังไงก็ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ผมต้องขอตัว พัก นี่สวนยางนี่ก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ